อ่าสวัสดีค่ะ มาแล้ววาสนาขาเผือก มีคนบอกว่าวาสนาไปเผือกอะไรเรื่องบิ๊กจิ๋วกับคุณหญิงหลุยส์เขาอ่ะ โอ้ไม่นะก็คือด้วยความที่ว่าเราก็ตามทำข่าวพลเอกชวลิตมายาวนานนะนะแล้วก็ คุณหญิงหลุยส์ด้วยแล้วก็ถือว่าเป็น คู่ทางการเมืองทางการทหารที่ถูกจับตามองแม้ว่าวันนี้เนี่ยเราจะทราบกันดีว่าได้หย่าร้างกันไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่ว่านะคะก็มีเรื่องที่จะต้องฟ้องร้องกันเรื่องของบ้านเรื่องของทรัพย์สินอะไรอย่างนี้นะอ่ะวันนี้ก็มีภาคต่อนะคะไหนๆก็เข้าไปเผือกเรื่องของเขาแล้วแต่ว่าเราก็จะเผือกในในจุดของคนนอกนะไม่ได้เข้าไปคลุกวงในอะไรมากมายนะคะอ่ะเมื่อวานนี้เราได้รายงานแล้วนะคะว่าอ่ะเรื่องการที่พลเอกชวลิตเนี่ยยื่นฟ้องคุณหญิงพันเครือลิมปิภมรนะคะลิมปิภมรเนี่ยเป็นนามสกุลเดิมของคุณหญิงพันเครือนะคะเพราะว่าคุณหญิงพันเครือเนี่ยเมื่อหย่าร้างแล้วเนี่ยก็กลับมาใช้นามสกุลเก่าแต่ว่าอันนี้ก็มีประเด็นอยู่นะคะเพราะว่าคุณหญิงเองเนี่ยใช้นามสกุลยงใจยุทธมายาวนานมากนะคะก็ เอ่อเกิดความรู้สึกผูกพันนะก็อาจจะ คือมีการขอที่จะใช้นามสกุลยงใจยุทธต่อไปนะแต่ว่าก่อนหน้านี้มีการฟ้องร้องกันแล้วก็ต้องกลับไปใช้นามสกุลเดิมนะแต่ว่าก็อาจจะไปขอใช้ในส่วนของญาติพลเอกชวลิตหรือเปล่านะเพราะว่าพลเอกชวลิตก็มีพี่น้องหลายคนก็อาจจะไปขออนุญาตทางนู้นหรือเปล่าอันนี้ไว้รอดูกันเป็นอีกประเด็นนึงแต่ว่าผลพวงอีกอันนึงก็คือว่าวันนี้นะทางลูกชายของพลเอกชวลิตนะคะคุณ ต้อยนะคะคลึกพลยงใจยุทธแต่ว่าได้เปลี่ยนชื่อเป็นกฤษพลแล้วนะคะ กฤษพลยงใจยุทธเนี่ยก็เป็นลูกชายภรรยาแรกของพลเอกชวลิตนะคะแต่ว่าก็คุณหญิงหลุยส์คุณหญิงพันเครือเนี่ยก็ดูแลมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ พี่ต้อยเนี่ยก็บอกว่าก็นะคะ คุณหญิงพันเครือเนี่ยโอ้โห ก็ตั้งแต่ตัวเองอายุห้าขวบมาก็ได้รู้จักได้คุณหญิงพันเครือได้ดูแลแล้วสมัยเด็กๆบอกโอ้โหคุณหญิงพันเครือเนี่ยดุมากนะคะโบกเวกอะไรแต่เข้าใจแหละว่าด้วยความที่ว่านะเป็นภรรยาของพลเอกชวลิตเนี่ยก็จะต้อง ดูแลคนเยอะอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะก็มีความผูกพันนะคะ ที่ที่ คุณต้อยกฤษพลเนี่ยลูกชายของบิ๊กจิ๋วเนี่ยได้ออกมาพูดในวันนี้ก็คือเรื่องของการที่คุณพ่อก็คือพลเอกชวลิตกับคุณหญิงพันเครือเนี่ยมีการฟ้องร้องกันเรื่องของบ้านเนี่ยนะคะคุณต้อยบอกว่าผมไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยนะคะคือเนื่องจากว่ามีข่าวออกมาว่าเอ๊ะพลเอกชวลิตเนี่ยรับทราบปัญหาเรื่องบ้านปิ่นประภาคมที่นนทบุรีแล้วก็ บ้านที่นครพนมด้วยนะอย่างที่ได้รายงานไปแล้วว่าที่บ้านที่นครพนมเนี่ยคุณหญิงพันเครือก็ยกให้ทหารที่ดูแลบ้านไปแล้วส่วนบ้านปิ่นประภาคมเนี่ยก็มีรายงานว่าเหมือนเอาไปจำนองแล้วหรืออะไรประมาณนี้นะคะพลเอกชวลิตก็เลยแบบเอ๊ะมันผิดวัตถุประสงค์อยากให้เป็น ที่พำนักอาศัยนะฮะแล้วก็ในอนาคตเนี่ยเออก็แล้วแต่นะว่าลูกหลานจะอะไรกันยังไงแต่ว่าเมื่อมีการผิดวัตถุประสงค์ก็เลยต้องฟ้องแต่ว่าคุณต้อยครึกพลหรือว่ากฤษพลเนี่ยบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของพลเอกชวลิตกับคุณหญิงหลุยส์แล้วก็พลเอกชวลิตเนี่ยก็คือแล้วก็มีคุณอรทัยสรการยงใจยุทธเป็นภรรยา ภรรยาคนใหม่ด้วยหลังจากที่หย่าร้างกับคุณหญิงหลุยส์แล้วนะตนเองเนี่ยไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องนะฮะแม้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ไปเยี่ยมไปพบปะทั้งพลเอกชวลิตคุณอรทัยแล้วก็ไปเยี่ยมคุณหญิงหลุยส์นะที่บ้านปิ่นประภาคมนะฮะก็เรียกได้ว่าคดีนี้เป็นคดีที่ลูกหลานหรือว่าคนใกล้ชิดเนี่ยก็ลำบากใจนะไม่ค่อยมีใครอยากจะไปเป็นพยานหรือเป็นอะไรให้ฝ่ายใดเพราะว่านี่ก็คุณพ่อนี่ก็คุณหญิงหลุยส์อะไรประมาณนี้นะฮะก็ ถึงบอกว่า คุณ ต้อยครึกพลก็เลยไม่ค่อยอยากที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เท่าไหร่นะคะแต่ว่าก็อยากให้มีการไกล่เกลี่ยนะอยากให้จบลงด้วยดีนะอ่ะอันนี้ดู นี่เอ่อหน้าเหมือนพลเอกชวลิตเลยเนาะเออ นี่แหละ ก็เห็นเมื่อสักเลือกตั้งคราวนู้นนะเคยลงสมัครที่อีสานนะ แต่ว่าไม่ได้นะก็เหมือนจะเป็นทายาททางการเมืองของพลเอกชวลิตด้วยแต่ว่าก็นะเหมือนกับว่าก็ยังไม่ค่อยจะมาเต็มตัวเท่าไหร่นะฮะอืมนี่แหละคุณต้อยนะฮะกฤษพลก็บอกว่า อีกอันนึงก็คือ ตัวตอนที่ คุณหญิงพันเครือ ดูแลพลเอกชวลิตตอนนั้นพลเอกชวลิตเนี่ยเกิดอาการสโตรกแล้วก็ล้มใช่ไหมคะก็เข้าโรงพยาบาลโหอยู่โรงพยาบาลนานเลยก็ยืนยันว่าทั้งตนเองและคุณหญิงพันเครือเนี่ยก็ไปเฝ้าดูแลอาการดูแลพลเอกชวลิตตลอดนะคะไม่ใช่ไม่ได้ดูแลนะคะเพราะฉะนั้นก็บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันมีอะไรหรือเปล่านะจริงๆก็ก็เป็นเรื่องปกตินะคะของเอ่ออะไรอะครอบครัวหนึ่งแล้วก็เมื่อหย่าร้างแล้วมาแต่งกับอีกคนนึงเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาในแบบนี้เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าเขาก็บอกว่ามันไม่ได้เป็นถึงขั้นเรื่องของความขัดแย้งแต่เพียงแต่ว่า ลูกชายของ พลเอกชวลิตเนี่ยพี่ต้อยเนี่ยเขาก็ไม่อยากเข้ามาเกี่ยวข้องนะเพราะว่าก็ไม่อยากจะมีปัญหาคาใจกับทั้งสองฝ่ายนะคะก็บอกว่าขอดูอยู่ห่างๆนะคะไม่ได้แบบเป็นคนที่ ไปบอกให้คุณพ่อฟ้องหรือว่าตนเองอยากจะได้สมบัตินะไม่ได้ขนาดนั้นนะคะเพราะว่าเชื่อได้ว่าตัวเองก็ไม่มีโอกาสที่จะได้สมบัตินี้หรอกนะอันนี้ก็เป็นเรื่องในครอบครัวตระกูลยงใจยุทธนะที่เอามาเล่าสู่กันฟังนะซึ่งพลเอกชวลิตนะก็บอกว่าได้ทราบข่าว ที่มีการพูดถึงแล้วนะคะเริ่มมีการฟ้องร้องก็พร้อมที่จะตอบคำถามทุกคนนะคะว่าถ้าใครอยากรู้ว่าทำไมจะต้องฟ้องหรือว่ามันมีเหตุผลอะไรนะคะก็ไว้รอดูกันละกันวันนี้เราก็ขอเผือกแค่นี้นะคะแล้วก็ไว้ไปตามต่อกันในวันหน้าค่ะวันนี้ขอบคุณสวัสดีค่ะ